ค่ะสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะทางเทศบาลนครอุดรธานีโดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะก็วันนี้เราออกมาดำเนินกิจกรรมในเรื่องของโครงการพัฒนาศักยภาพชมรมออกกำลังกายในชุมชนนะคะซึ่ง ชมรมออกกำลังกายในชุมชนเนี่ยที่เป็นต้นแบบแล้วก็สามารถดำเนินการได้อย่างเข้มแข็งด้วยตัวเองเนี่ยมีทั้งหมด 23 ชมรมนะคะที่อยู่ในชุมชนนอกจากนี้ก็จะเป็น ชมรมอื่นๆที่อยู่ตามพื้นที่สาธารณะ ก็จะมีอีกหลายชมรมนะคะมีเป็นร้อยชมรมเลยนะคะแต่ในวันนี้เนี่ยเราดำเนินกิจกรรมในส่วนของ ชมรมออกกำลังกายชุมชนคลองเจริญ2นะคะซึ่งในรูปแบบการออกกำลังกายของแต่ละชมรมเนี่ยก็ตามความพร้อมของแต่ละชมรมที่ดำเนินการนะคะบางชมรมก็จะมีในเรื่องของโยคะนะคะ หรือผ้าขาวม้ามันตรานะคะแล้วก็จะมีไม้พองนะคะมีแอโรบิกมีบาสโลปอย่างนี้นะคะที่เขา มีความพร้อมแล้วก็มีความสนใจซึ่งผู้นำในการออกกำลังกายตรงนี้เนี่ยทางเทศบาลได้เคยสร้างแกนนำให้กับทาง ชมรมแล้วนะคะแล้วกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ชมรมเขียนของงบประมาณจากเทศบาลนครอุดรภายใต้ กองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะแล้วก็เขามีความพร้อมตรงไหนแล้วก็สนใจในเรื่องการออกกำลังกายแบบไหนนะคะเขาก็จะ ของงบประมาณมาแล้วก็ไปสืบเสาะแสวงหาวิทยากรที่เหมาะสมแล้วก็ที่สามารถสนับสนุนกิจกรรมการดำเนินงานของเขาได้นะคะในส่วนของสำนักการสาธารณสุขก็จะเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการเขียนโครงการหรือว่าการจัดกิจกรรม ในชุมชนนะคะรวมถึงการจัดอบรมให้กับชมรมนะคะ ซึ่งในการจัดอบรมหลังจากวันนี้แล้วเนี่ย ในช่วงถัดไปทางชมรมเขาก็จะมีกิจกรรมในภาคเย็นในเรื่องของการออกกำลังกายร่วมกันเพื่อให้ได้ สร้าง3อนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารอารมณ์แล้วก็การออกกำลังกายนะคะซึ่งมันก็จะเป็นการช่วยสร้างเสริมสุขภาพให้กับทาง ชุมชนทางชมรมด้วยนะคะแล้วก็ นอกจากในการจัดอบรมแล้วในการออกกำลังกายในชุมชนแล้วนะคะ ปลายปีนะคะเราจะมีโครงการตลาดนัดสุขภาพ ที่จะรวมแต่ละชมรมเนี่ย มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ บางชมรมจะเป็นชมรมในชุมชนที่ เป็นเรื่องบาสโลปบางชมรมจะเป็นเรื่องโยคะ บางชมรมจะเป็นเรื่องผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนกัน พอไปร่วมกิจกรรมกันแล้วเขาเห็นชมรมไหนดีๆเขาก็จะมาปรับปรุงกับชมรมของเรา เราก็จะดำเนินกิจกรรมอย่างเนี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความพร้อมนะคะ ซึ่งในปี 2564 เนี่ยภายใต้สถานการณ์โควิดด้วยนะคะเราก็แต่ว่าเราก็ยังไม่ทิ้งในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ทาง คณะกรรมการชมรมออกกำลังกายแต่ละชุมชนนะคะ ก็ยังให้ความสำคัญตรงนี้อยู่เพื่อที่จะเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงป้องกันโรคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างสุขภาพในชุมชนค่ะ
ร้อน
ก็โลกมันร้อน
ร้อน
ทำใจ
ร้อน
ปรง
ร้อน
อ่ะบ่น
ร้อน
บ่น
ร้อน
บ่นเข้าไป
การคัดแยกขยะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้ 1. ขยะเศษอาหาร ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก 2. ขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิล ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ 3. ขยะทั่วไป โฟม ฟอยล์ ถุงพลาสติก ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะถูกนำไปฝังกลบ รอการย่อยสลาย 4. ขยะอันตราย หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดให้ถูกวิธี
หรือจะลองเปลี่ยน ก็เปลี่ยนสิ เปลี่ยน เพื่อสิ่งที่ดีกว่า แยกขยะวันนี้เริ่มต้นที่ตัวคุณ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
รู้สึกว่า ช่วงนี้ออฟฟิศของเราเนี่ยดูแปลกๆไปนะ
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Puerto Rico, bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, de Tupe Alto y los Mejía en Vega Baja. Que dice, ¡sí! Bomba, bomba está presente.
ดูดี มีออร่า ดูดีมีออร่าแค่กลับมารักษาสุขภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร ตามเกณฑ์เสนอแนะขององค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดคุณภาพน้ำบริโภคต้องไม่พบโคลิฟอร์มแบคทีเรีย เนื่องจากแบคทีเรียดังกล่าวเป็นตัวบ่งชี้ถึงการปนเปื้อนของแบคทีเรียที่อาจเป็นสาเหตุของโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร และสามารถดำเนินการตรวจสอบโดยประชาชนทั่วไป เพื่อให้การปรับปรุงคุณภาพน้ำบริโภคด้วยวิธีการที่เหมาะสมก่อนนำมาบริโภค ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
ที่นี่คือ ไทยซิตี้ เมืองที่แสนสงบสุข ก็อย่างที่พวกคุณเคยเห็นกันในหนัง ที่นี่เกิดโรคระบาด และใช่แล้ว พวกเราคือผู้รอดชีวิต กฎของการรอดชีวิตที่นี่คือ 5 ยอ ยอที่ 1 อย่าแหย่สุนัขให้โมโห ยอที่ 2 อย่าเหยียบหางหัวขาให้สุนัขตกใจ ยอที่ 3 อย่าแยกสุนัขที่กำลังกัดด้วยมือเปล่า
Run.
ยอที่ 4 อย่าหยิบจานข้าวหรือเคลื่อนย้ายอาหารขณะที่สุนัขกำลังกินอาหาร ยอที่ 5 อย่ายุ่งหรือเข้าใกล้สุนัขที่ไม่รู้จักหรือไม่มีเจ้าของ
เพราะชีวิตไม่มีตัวแสดงแทน ดูแลและป้องกันตัวคุณรวมถึงสัตว์ที่คุณรัก โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เมื่อสุนัขมีอายุ 2-3 เดือน และฉีดเป็นประจำทุกปี ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
ความร้อนของอาหารที่ถูกเทลงบนกล่องโฟม คือสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้สารสไตรีนในกล่องโฟมละลายออกมาปนเปื้อนในอาหารเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากภาชนะโฟมสามารถทนความร้อนได้ไม่เกิน-20 ถึง 80 องศาเซลเซียส สารสไตรีนจัดอยู่ในสารก่อมะเร็งในกลุ่ม 2B
ขยะพลาสติกไม่ได้เป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเลเท่านั้น พลาสติกที่อยู่ในทะเลเป็นเวลานานจะแตกตัวและปนเปื้อนอยู่ในน้ำ เมื่อคนจับสัตว์ทะเลขึ้นมาประกอบอาหารย่อมได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
มันไม่ย่อยสลายนะฮะ มันเป็นปิโตรเคมี
มนุษย์มีเวลาเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นที่จะยับยั้งภาวะโลกร้อน
คุณผู้ชมก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองทำไมจะต้องเดือดร้อนนะครับ
รู้อย่างนี้แล้วคงต้องตัดสินใจเอาเองว่า โฟมและถุงพลาสติกยังจำเป็นสำหรับคุณอีกหรือไม่
ลด เลิก เพื่อช่วยโลก
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
วันนี้เรามาทำความรู้จัก Line Official Account หมอพร้อมที่จะช่วยดูแลเราตั้งแต่ก่อนและหลังการฉีดวัคซีน เหมือนมีหมอพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา ดีจริงๆ แถมยังใช้ง่ายและสะดวกสบายอีกด้วย เริ่มกันเลยด้วยการเพิ่มหมอพร้อมเป็นเพื่อนผ่าน Line Official Account จากนั้นทำการลงทะเบียนผู้ใช้งาน กรอกชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด พร้อมกดบันทึก หากไม่มีข้อมูลในระบบ ให้ระบุกลุ่มเป้าหมาย กรอกรายละเอียดข้อมูลของตนเอง แล้วกดบันทึก ถ้าต้องการลงทะเบียนแทนคนในครอบครัว ก็เข้าไปที่ เมนูแก้ไขข้อมูลและบริการอื่น ๆ กดเพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ กรอกชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน และรายละเอียดอื่น ๆ ให้ครบถ้วน และกดบันทึกได้เลย หน้าจอจะยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เรามาจองวันฉีดวัคซีนกัน กดเมนูจองฉีดวัคซีนโควิด -19 กดจอง กดรับสิทธิ์ ทำแบบคัดกรองก่อนรับวัคซีน กดบันทึก หมอพร้อมจะทำการบันทึกข้อมูลการคัดกรองของคุณ ตรวจสอบแบบคัดกรองและใบยินยอมรับบริการฉีดวัคซีน กดยินยอม แล้วระบุวันที่สะดวกมารับวัคซีน เลือกจังหวัด เลือกโรงพยาบาล เลือกวัน ระบุเวลา กดยืนยัน หมอพร้อมจะทำการยืนยันนัดหมายการเข้ารับวัคซีน หากต้องการเปลี่ยนวันนัดฉีดวัคซีน กดเมนูข้อมูลการจองฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 1 กดเปลี่ยนการจอง เลือกโรงพยาบาล วันและเวลาใหม่อีกครั้ง หมอพร้อมจะทำการยืนยันนัดหมายใหม่ให้คุณ และจะแจ้งเตือนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนก่อนวันนัด 1 วัน หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว คุณจะได้รับข้อความยืนยัน และใบแจ้งอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น และแจ้งเตือนให้คุณทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ หลังรับวัคซีน 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน พร้อมทั้งแจ้งเตือนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แจ้งเตือนทำแบบประเมินหลังฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน เมื่อฉีดวัคซีนครบทั้ง 2 เข็ม คุณจะได้รับใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 และ QR Code เพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกด้วย เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันเถอะครับ หมอพร้อม พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณด้วยความห่วงใยเพื่อคนไทยปลอดโควิด
สวัสดีครับผมสุชาวพรหมพิมพ์ครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการครับสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมครับ จะขอเล่าที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าการสำรวจของ สำนักการสาธารณสุขของเรานะครับอัตราการสูบบุหรี่ของภายในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับพบว่า มีอัตราการสูบบุหรี่ประมาณ20 ต่อแสนประชากรนะครับซึ่งอัตรา สูงกว่าระดับประเทศนะครับรวมถึงอัตราการปฏิบัติตามกฎหมายการควบคุมการบริโภคยาสูบนะครับตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560 นะครับพบว่า ร้านค้านะครับยังไม่ปฏิบัติตาม กฎหมายนะครับดังนั้นเนี่ยเทศบาลนครอุดรธานีนะครับจึงเห็นความสำคัญของการดำเนินงานควบคุมยาสูบเพื่อการทำให้สังคมปลอดบุหรี่นะครับจึงจัดกิจกรรมอบรมความรู้ การควบคุมยาสูบในชุมชนนะครับแก่อสม.แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับรวมถึงแกนนำประชาชนแล้วก็เยาวชนนะครับ รูปแบบการจัดกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการอบรมให้ความรู้นะครับโดยเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องการควบคุมการบริโภคยาสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันธัญรักษ์อุดรธานีนะครับแล้วก็ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเป็นวิทยากรให้ในการอบรมครั้งนี้นะครับเป็นการติดปัญญาความรู้เรื่องการควบคุมยาสูบแก่ชุมชนนะครับ ทั้งนี้เนี่ยจากการอบรม 4 วันนะครับระหว่างวันที่ 13-16 กรกฎาคม 2564 นะครับแก่ชุมชนทั้ง 4 เขตนะครับผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ย จำนวน 30 ท่านนะครับต่อวันรวมทั้งสิ้นก็จะเป็น120 คนนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับเราไม่สามารถที่จะจัดการรวมกลุ่มของประชาชนเป็นจำนวนมากได้นะครับจึงรูปแบบการจัดกิจกรรมเนี่ยจึงเน้นย้ำ การจัดกิจกรรมแบบ New Normal แล้วก็ เน้นระยะห่างทางสังคมนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการอบรมในวันนี้นะครับ เราคาดว่าอสมเนี่ยจะมีความรู้ เรื่องการควบคุมยาสูบในชุมชนรวมถึงการบำบัดนะครับ ว่าจะ พอเจอคน สูบบุหรี่ต้องการบำบัดเนี่ยจะส่งต่อที่ไหนนะครับ กฎหมายเรื่องการควบคุมยาสูบ เช่น ร้านค้าเนี่ย จะขายยาสูบให้เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีหรือว่า 20 ปีได้ไหมยังไงนะครับ สถานที่ไหนที่สามารถสูบบุหรี่ได้ หรือไม่สูบบุหรี่ได้ครับผม
ลูกศรไล่ไปไล่ไปจนมาฮอดยาหลอดกระทิงเกือบครบ30
กลุ่มงานบริการทางการแพทย์นะคะ มีภารกิจในการ ควบคุมยาสูบ
ตัวนี้ก็คือกัน
รวมถึงสุราและยาเสพติดนะคะ
ตัวนี้ก็สิเป็นลักษณะคล้ายๆแผงเป็นคือจั่งแผงยาคุม
การควบคุมยาสูบในชุมชนนั้น
มันสิบอกเลยว่ามื้อที่หนึ่ง
กลุ่มงานบริการทางการแพทย์โดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุดรธานี
ตอนเช้ากิน อันนี้ มื้อที่หนึ่งตอนแลงกินอันนี้
มีภาคีเครือข่าย
ตอนเช้ามันสิมีรูปอัน
ทั้งชุมชนคืออสม.
รูปยกกระติบขึ้น
ประธานชุมชน
น้อยๆ
รวมทั้งประชาชนและเยาวชนในชุมชน
ตอนแลงมีรูปอีปื้ม คล้ายๆเป็นแก้วนะครับ
รวมทั้ง ภาคีเครือข่ายที่เป็นหน่วยงานราชการ
มันสิบอกว่าอันนี้คือกินยามมื้อแลง กินแบบนี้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 
ประกอบด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี
อันนี้ มันค่อนข้างได้ผลดีแต่ราคาค่อนข้างสูง
สัมพสามิต พื้นที่อุดรธานี รวมถึงหน่วยงานในภาครัฐอื่นๆและภาคเอกชน
นะครับแต่ราคาค่อนข้างสูง ผู้ใดไปกินเปิบได้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปเอามากิน
รวมถึงภาคประชาสังคมได้แก่
ก็จะได้ดีก็จะได้ผลดี
เครือข่ายองค์กรงดเหล้า
นะครับแต่ข้อเสียคือ
นะคะ ที่จะ ร่วมกันในการดำเนินการ
ถ้ากินยาตัวนี้
และในการอบรมครั้งนี้ในการควบคุมยาสูบในครั้งนี้นะคะ
ต้องบ่สูบยาเด้ แต่ว่าคนไข้ก็จะเฮ็ดยากเติบ
ก็ได้รับทุนสนับสนุนจาก
นะครับเขาต้องตกลงกับคนไข้ก่อนว่าถ้ากินยาตัวนี้ต้องห้ามสูบยานะครับถ้าคิดว่าจะสูบเขาสูบยาแล้วเขาจะค่อยกลับมาสูบยา
สสส. คือสำนักงานกองทุน ส่งเสริมและสนับสนุน สุขภาพนะคะหรือที่เราเรียกว่าสสส. ที่สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการ
เนาะ อันนี้คือตัวยา
เครือข่ายที่เกี่ยวข้องนั้น
ยาอีกตัวหนึ่ง
ได้ร่วมกันทั้งการเฝ้าระวัง
เคยสังเกตว่าคันเวลาเขาแนะนำให้เพิ่นสูบเซาสูบยาเพิ่นสิสูนเพิ่นสิหงุดหงิดเพิ่นสิบ่เป็นตาอยู่
การ บังคับใช้กฎหมายในชุมชนและร้านค้าสถานประกอบการที่จะควบคุมยาสูบนี้
สังเกตบ่ครับ ผู้ใดที่เคยผู้ชายผู้ใดที่เคยสูบยาเนี่ยไปสูนมาเนี่ย
และเทศบาลนครอุดรธานีก็ได้ดำเนินการโครงการนี้เป็นประจำทุกปีนะคะ
มันสิเป็นหงุดหงิดเป็นหนหวยเป็น
ในชุมชน ในปีนี้เราทำถึง
ผู้ใดเว้าอีหยังกับปิดตับไปเบิดจังซี่นะครับขวางหูขวางตาไปเบิดซุแนว
4 เขตนะคะ 4 วันนะคะ รวมแล้ว 4 วันก็ทำการอบรมอสม.เพื่อที่จะ
นะครับเพราะฉะนั้น เขาเจ้าก็จะมียาตัวหนึ่งที่เป็นยาลดความเครียดลดความวิตกให้คนไข้
กระจายและเป็นหูตาดูแลสอดส่องประชาชนในชุมชน เพื่อที่จะ
ให้คนไข้เวลาเอากลับไปกินมันก็จะช่วยให้
ควบคุมยาสูบ ทั้งร้านค้าสถานประกอบการและประชาชนที่อยู่ในชุมชน
อาการสูนอาการโมโห ลดลงแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่ได้ลดลงหลายเด้
ให้มีสุขภาพดีและ เป็นการลด ละหรือเลิก
นะครับก็ลดลงได้แต่ก็บ่ได้ลดลงหลาย
บุหรี่หรือยาสูบต่างๆ
มันก็สิให้โตขึ้นกันไป
ในเยาวชนและนักสูบหน้าใหม่
นะครับ
ได้ค่ะซึ่ง
อันนี้คือเป็นในลักษณะของการทำยา
ในโอกาสนี้นะคะเทศบาลนครอุดรธานีก็ขอ
นะครับ มีรักษายารักษาด้วยอันนั้น
ส่งความห่วงใยให้ประชาชน
และก็เดี๋ยวเพิ่น
และ อสม.
เดี๋ยวสิมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเพิ่นมาเว้าเรื่องการดูแลในชุมชนเพิ่นสิเป็นจั่งใด
นะคะได้ร่วมกันควบคุม การบริโภคยาสูบและการจำหน่ายยาสูบ
นะครับภายในชุมชนเพิ่นเป็นจั่งใด
เพื่อป้องกันการเกิด
แต่คำแนะนำผู้ใดเคยให้คำแนะนำคนเลิกยา
โรคร้ายต่างๆที่จะเกิด กับประชาชน และประชาชนในเขตเทศบาลนครอุดรธานีจะได้มีสุขภาพที่ดี
เลิกยาสูบนี่เคยบ่ครับ คุณพ่อเคยคุณแม่เคย
ตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คนในครอบครัว